ก็สวัสดีสวีดัตนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเจมส์สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาทำการสุ่มตามหาน้องหมิงหมิงต่อเพื่อน ก็คือหลังจากที่ผมสุ่มนะครับ รวมๆไปน่าจะตอนแรกอะนึกว่าจะไม่แพงเพื่อน นึกว่าจะแค่หมื่นกว่า สองหมื่นใช่ไหมตอนเนี้ย มันเข้าสู่ สองหมื่น ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไม่ได้ปิดน้องหมิงหมิงนะครับขาดอ่าเจ้าเสื้อของน้องหมิงหมิงเนี่ยสองตัวเนาะเปอร์เซ็นต์ในการออกของเสื้อเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหก กว่าเนี่ยเพื่อนคือเปอร์เซ็นต์มันเยอะสุดละถ้าเทียบกับ A บวกไอ้เจ้า อะไรอะโคมไฟนะครับอืมโคมไฟมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะแต่มันออกบ่อยมากอะนะผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด สี่พัน ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วมั้งนะไม่มั่นใจว่าพอหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่พอเนี่ยค่อยมาตามล่าวันจันทร์กันอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็ช่วงนี้นะครับผมติด งานเนาะก็ คือด้วยความที่มันเป็นต้นปีแล้วครับแล้วก็ต้อง <coughs> เออขอไปเพื่อนดูแลบริหารนะครับ อ่าน้องๆอะไรเงี้ยนะครับที่ จบมาจากมหาลัยเนาะก็มาฝึกงานอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องดูแล เนี่ยโอเคครับวันนี้ อ่า อ่ะก่อนจะไปสุ่มนะครับผมก็ขอบคุณคุณการูด้านะครับที่ส่งสติกเกอร์มาให้ผมนะครับไม่มั่นใจว่าคือใครนะเออก็เห็นทักมาในไลน์แล้วแต่ผมไม่มั่นใจว่าคนไหนนะ นะครับส่งสติกเกอร์มาให้นะตอนนี้ผมมี เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งร้อยแปด แล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะก็ อันไหนถ้าผมมีซ้ำขอได้นะเพื่อนผมไม่ไม่ได้เติมเลยนะซีซั่นเนี่ยนะครับซีซั่นนี้อ่ายังไม่ได้แตะสติกเกอร์เลยนะครับแตะไปแค่แพ็คเดียวสองแพ็คมั้งเพื่อนๆเออ ก็ขยายเวลาจากแปดวันเหลือสิบเหลือสิบสองวันแล้วครับจริงๆขยายเวลาเพิ่มให้ประมาณอาทิตย์หนึ่งป่ะ มาครับเพื่อนๆ อี พี นี้นะครับอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามจุดหนึ่ง ครับไม่ใช่ สามจุดหก นะแล้วก็โคมไฟ หนึ่งจุดหก นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับขอให้ปิดเว้นนี้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับ มาจะปิดหรือเปล่าขอให้ปิดเถอะ ขาดเสื้อแค่สองตัวเพื่อน ยังไม่มาครับ ยังไง ผมไม่อยากฟิกกันนั้นเพื่อนผมขี้เกียจรวมแล้วอ่ะคือขี้เกียจไปนั่งอัพอ่ะ เออ ขาดเสื้อโอ้โหเสื้อ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีจริงดิ สี่พัน นี่ไม่ได้สักใบนี่ โอ้โห เพื่อน ผมว่า กะจะเก็บ อื้อหือเพชรไว้ทำเบนจี้นะครับดูจากทรงแล้ว ไม่น่าจะได้เก็บอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาต ไป เติมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมา มาครับเพื่อนๆอีก สี่พัน นะหวังว่าคงจะพอแล้วกันนะคือแม่งหมดไปเยอะแล้วเพื่อน สี่พัน ไม่ได้สักใบนะครับมาดูอีก สี่พัน ที่มันจะได้เปล่าถ้าไม่ได้ผมก็ท้อแล้วเพื่อนๆ <laughs> ฝาก กดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันนะครับหมดเยอะแล้วพอสมควรนะตอนแรกก็ กะจะแบบเก็บไว้ทำเว้นอื่นบ้างอะนะเออแต่แบบ มันไม่น่าจะได้ทำเลยครับเพื่อนๆดูทรงแล้วนะครับ เหลือทางเลือกสุดท้ายนี่น่าจะเป็นกรอกกรอกโค้ดเชิญเพื่อนนะเพื่อนกับ เอ่อกับสติกเกอร์ผมยังไม่ได้ กรอกโค้ดเลยนะครับ ว่าจะหาอ่าคนกรอกเขาอยู่นะครับร้านกรอก มันได้ตั๋วแปรรูปแม่นยำเยอะอันเพื่อนเออก็เลยแบบ อยากจะ อยากจะได้นะ เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนๆ เฮ้ย คือ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกเลยเหรอ โอ้โหเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวสองตัว เฮ้ย บั๊กไหมเนี่ย แปดพันไม่ได้สักใบเหรอ โอ้ ผม อ๋อกับหมิงหมิงละนะครับ ก็ คือ มันมันแบบว่าเฮ้ยไงนะ มันหาสุดได้แค่นี้จริงๆครับเพื่อนๆคือมันมันแปดพันมันไม่ได้สักใบเลยแม้แต่แบบไอ้บวกหนึ่งใบอะไรเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหรือว่าเสื้อสักใบหนึ่งก็ยังไม่ออกใช่ไหม เออผมถ้าแบบมันไม่อยากจะให้จริงๆก็คือไม่อยากจะทำต่อนะขี้เกียจแล้วนะครับเพื่อนๆ มันท้อจริงๆนะเราเติมเอากะจะแบบจริงๆเราเอาเพชรไปทำเว้นอื่นนะสบายๆนะครับเราแบบเอามาเสียอย่างเงี้ย นะครับ เออก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับหมดตัวแล้วอ่ะเหลือกรอกโค้ดนะครับอันนี้ ใครรับกรอกนะครับ อันนี้นะ มันเหมือนเหมือนมีร้านอยู่มั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนผมให้ใครกรอกให้วะ ให้รู้สึกว่าทักไปหา เออให้เออให้ปอนมิ้นกรอกให้นะครับให้ปอนมิ้นแบบว่าไปให้ร้านกรอกให้นะประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทเนี่ยนะเพื่อนๆก็ มันจะมีว่ายี่สิบห้าบาทอะไรเงี้ยนะครับโค้ดอ่ะอันนี้ใครอยากใส่ให้ก็ใส่ได้แล้วกันนะ สอง บี หก ห้า เอฟ เก้า นะครับเดี๋ยวไว้วันจันทร์นะวันจันทร์น่าจะมาไลฟ์เพื่อนเป็นวันสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันว่าจะปิดหรือเปล่าไม่ปิดผมก็ ก็ตามที่เพื่อนเห็นคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับคือ แปดพัน เราเท่ากับศูนย์อ่ะเออเราไม่ได้อะไรสักอย่างเลยก็ช่างมันแล้วกันโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆอ่า ดูคลิปนี้กันแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับสำหรับคนทางด้านทำเกมเศรษฐีนะช่วงนี้ก็เดี๋ยวขอดูแลน้องๆก่อนละกันนะครับเพราะว่าแบบมี น้องๆแบบฝึกงานเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ก็เลยยังไม่รู้อะไรเยอะนะครับผมก็เลยต้องแบบเอ่อชี้แจงอะไรให้พวกพวกน้องๆทราบเนาะโอเคครับดูแลรักษาสุขภาพดีๆครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับตอนนี้คือฝุ่นค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับผมเนี่ย คือก็ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าอายุมันเริ่มเยอะขึ้นไงก็ต้องแบบ เดี๋ยวตุยไวไม่ได้มาไลฟ์นะโอเคไว้เจอกันนะครับเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ